วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกสี่ ครับ ก็ขอคุณพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยอวยชัยให้คุณแม่พิสมัยนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลาน ตราบนานตลอดไปครับ ก็ขอขอบคุณที่คุณแม่ได้ เปิดโอกาสให้เราได้ทำหลายๆอย่างนะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเอ่อไออัปเดตไผ่นะครับ อันนี้คือต้นไผ่ต้นที่ตรงมุมเลยนะครับ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ไล่เรียงไปนะครับ ไผ่แถวนี้เนี่ยไม่ตายสักต้นนะครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำระบบน้ำ ที่ดีนักนะครับ หมายความว่าก็ลดตามที่พี่จอนมาลดบ้างอะไรบ้างนะครับ ไผ่ที่อยู่ใกล้น้ำเสียเนี่ยครับ หมายความว่าพอจริงๆมันก็ระยะห่างก็พอๆกัน แต่ว่า ลักษณะของดิน ถ้าดินตรงไหนหลวมนะครับ รากไผ่เข้าใจว่าน่าจะไปถึงน้ำเสียแล้ว น้ำที่คลองที่อยู่ข้างๆนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ใบเขียวปึ๊ดเลย เห็นไหมครับ ใบเขียวปึ๊ดเลย อันนี้ต้นชุมเห็ดเทศนะครับ ที่ไม่ตัดออกเพราะว่ามันเป็นยาชุมเห็ดเทศ เนี่ยต้นไผ่ ไผ่ตัวนี้คือไผ่กินหน่อนะครับ ไผ่กินกิมซุง ไผ่กินหน่อ เนี่ยน้ำอยู่ตรงนั้นเองครับ น้ำอยู่ตรงนั้น ชาวบ้านเขาก็เอาน้ำตัวนี้ไปทำการเกษตร แต่เราก็ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่ ดูขนาดของหน่อครับ หน่ออุดมสมบูรณ์ แล้วก็รากไผ่ถ้าจะถึง ก้นหลุมที่เราถมผักตบถมปุ๋ยคอกไว้เรียบร้อยละ แล้วที่น่ายินดีมากๆก็คือต้นที่ลุงอุ๋มกับ ไม่ใช่ <laughs> ลุงการกับว่าอุ๋มปลูกไว้ครับสองต้นนี้เห็นไหมครับ ไผ่สร้างมนนะครับ ไผ่สร้างมนขึ้นสวยเลยนะครับได้สามสี่ลำแล้วเนี่ย เดี๋ยวปล่อยขึ้นในตรงเนี้ยไผ่เนี่ยคือราชาของหญ้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องหญ้าครับ พอขึ้นปกคลุมพวกนี้ตายหมดนะครับ อันนี้ <laughs> นี่จำไม่ได้ว่าต้นไหนลุงการปลูกต้นไหนว่าอุ๋มปลูกแต่ว่าทั้งสองต้นนี่ครับเห็นไหมครับ สร้างมน สวยครับขึ้นได้ นะครับแล้วก็มีอยู่ อีกสามต้น ที่กำลัง แทงแทงหน่อนะครับนะครับ กำลังแทงหน่อทุกต้นเลยไม่ตายสักต้นนะครับ ฝั่งนี้โอเคเลย ถ้าลากถึงน้ำเสียแล้วเนี่ยไผ่ฝั่งนี้ไม่ไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับ ก็จะมีต้นนี้ครับไผ่เลี้ยงที่ ตอนเราไปซื้อมาสงสัยไปโดนกิ่งพันธุ์ที่มันไม่ดีมันไม่มีตาครับมันเลยไม่แตกหน่อ ส่วนตัวกิ่งพันธุ์ที่มันมีตาเนี่ยมันก็แตกเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวให้โตอีกหน่อยเราก็ให้ตัดตัดแต่งกิ่งตัดแต่งตัดแต่งต้นนะครับ อันนี้ก็เริ่มแทงหน่อเหมือนกันนะครับแต่ชื่นช้าหน่อยสงสัยโดนดินเหนียวนะครับ โดนดินเหนียว เดี๋ยวผมดูสิ มีครับมีเฮ้ยไม่มีไม่มีครับไม่มี มีกิ่งเดี๋ยวต้องรอให้กิ่งพวกนี้แทงหน่ออีก ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ตรงไหนที่โดนดิน ดินเหนียวมั้ง แต่ต้นเนี้ย น่าจะโดนดินหลวมพันธุ์เดียวกันนะครับไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงกินหน่อหวานนะครับ เป็นพุ่มเลยตัวนี้ยังไม่เข้าไปตัดแต่ง ต้นนี้ซ่อมครับเอามาซ่อม ต้นนี้ไผ่กิมซุง เนี่ยปลูกพร้อมกันครับนับภาษาอะไรกับคน เลี้ยงเหมือนกันปลูกพร้อมกันแต่โตต่างกัน นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีปัญหาเลย ซัดขึ้นไปดูเห็นไหมครับ กล้วยก็ขึ้นงามด้วยกล้วยนี่สงสัยปลูกชิดกับต้นไผ่มากเกินไป เท่าที่ดูไม่มีขโมยนะครับไม่มีไม่มีกิ่งหน่อที่ถูกหักไปนะครับหมู่บ้านนี้เขาโอเคอยู่ เนี่ย ก็จะมีตายอยู่ตรงนั้นกิ่งไอ้กิ่งหนึ่งครับ ต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้น คือมันไม่ตายแต่มันไม่มีหน่อปัญหาคือเราเราไปซื้อมาเนี่ยเอาประสบการณ์แต่ยังไม่มีเนี่ย เนี่ย มีใบนะครับ มีใบเนี่ยยังไม่ยังไม่ตายกิ่งเขียวเขียวอยู่แต่ว่ามันไม่มีหน่อแสดงว่ากิ่งมันไม่มีตา แต่มันอาจจะถูกจัดสรรไว้ว่าให้อยู่หน้าบ้านสามต้นครับต้นสลับต้นไผ่เลี้ยงไผ่สร้างไผ่เนี่ย ไผ่เลี้ยงลำใหญ่นะครับสวยเลย แล้วก็ไผ่กิมซุง ส่วนแถวหน้านี้เหลือทุกต้นนะครับ แต่ว่าไอ้ไผ่เปาะหวานเนี่ยด้านหน้าสามสี่ต้นเนี่ยมันไม่งามเออ มันไม่น่าจะถูกกับดินครับ เออเพราะฉะนั้นก็ อาจจะ คือปล่อยไป ตรงนี้อาจจะเป็นลานกว้างไว้เปิดหน้าบ้านก็ได้นะครับหลังจากเรากันลมไว้อีกด้านหนึ่งแล้ว เนี่ยไผ่เปาะหวาน มันไม่มันไม่แตกหน่อ มันแทงหน่อหรือเปล่าไปดูสิ ไม่มี มันมีกิ่งนะแต่มันไม่แทงหน่อ ทั้งสี่ต้นเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนอันนั้นก็กินกิมซุงครับ กิมซุง โอเคเดี๋ยว ก็ดีเหมือนกันที่มีบ้านพักคอยเพราะผมจะได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ออกแบบว่าเราจะปลูกต้นไม้ตรงไหน ต้นกล้วยตรงไหน เอ่อไผ่คงพอแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวมันจะลกไปเดี๋ยวนี้ <laughs> เปลี่ยนแผนนิดหน่อยเดี๋ยวจะปลูกสะเดากับ กับกล้วยก่อนปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงก่อน เอาตรงบริเวณเนี้ยตรงสุดถนนเนี่ยครับสุดถนนเนี่ยเดี๋ยวปลูกกล้วยเป็นทิวเลย ให้เป็นไร่ไปเลยนะครับลงกล้วยน้ำว้าก่อน จากนั้นก็พอดินดีค่อยปลูกกล้วยหอม นะครับ ตรงข้างถนนนี่จะปลูกต้นสะเดานะครับ ปลูกต้นสะเดาทั้งสองข้าง สองแถว เป็นเป็นต้นสะเดา เดี๋ยวไป หา ดินหาปุ๋ยหาขี้วัวอะไรต่างๆมาทำให้ดีคือถ้าทำดีเหมือนกับไอ้ต้นไผ่ที่เราปลูกเนี่ยครับมันก็ไม่มีปัญหามันขึ้นเองได้ ฝั่งนี้แม่ไม่มีน้ำเสียมก็ขึ้นเห็นไหมครับ แต่ถ้าแบบขุดตื้นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่ได้ผลเหนื่อยฟรีนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยครับก็สวัสดีวันแม่ครับสวัสดีครับ